เอาใหม่เอาใหม่เราตั้งใจเล่นเฮ้ย
ตลก game จัด
ยกแขนขึ้นก่อนแขนขึ้นก่อน
เดี๋ยวเอาแขน แกไว้แขนทำแกไว้
เอาแขนทิ้งไปแขนนึงก่อน
พักอย่าเอาแขนแกมาโดนสว่านฉันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มับ
เราเริ่มชำนาญแล้วนั่นแหละ
นี่ไงเดี๋ยวต่อไปก็ไปแบบฟาดฟันกับศัตรูได้ละ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา
เราสามัคคีคือพังก่อน
โอเค
ต้องไวเร่งทำเวลาหน่อย
นี่ไงฉันได้แล้วเดี๋ยวเอามือขวาออก มือขวาออกโอเคเอามือซ้ายมา มือซ้ายมาแอด
<laughs> เหมือนบังคับหุ่นยนต์เอ้า ที่ผายแขนเป็นไรอะ
สวยอันนี้สวย
สว่านสว่านสว่านจะตกไหม
เอียงเดี๋ยวฉันเอียงก่อนเอียงแอดอุ้ยอันนี้มุมได้จัด ใครก็ได้ เล็งให้ที <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้มันไม่ใช่ละ
สภาพอย่างนั้นคือมุมได้เหรอวะแต่จริงเลย <laughs> ได้ละได้ผมได้ละหนึ่ง
<laughs> แต่มือขนาดนี้แล้วถ้าทั้งตัวจะขนาดไหน
ริวไปช่วยตะปักดีกว่าเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ไอ้ทั้งตัวก็จะง่ายนิดนึง
พี่บังผมทำไมอะ
ริวไปช่วยตะปักตะปักไม่ไหวแล้ว <laughs> ช่วยตะปักดีกว่าฝั่งพี่ไหวฝั่งพี่ไหวน้อง
เออแกนั่นสองอันไปเลย
บังหรอก
เดี๋ยวฉันขอ
บังหรอก
เอาแขนออกจาก <laughs> สว่านนี้ก่อน
พี่ไหวพี่ไหวพี่ไหว
ที่กูลำ ปรมาจารย์หยงชุนยังต้องอาย ครับ
สลิงเขียนมันล้มให้มันให้หน่อย
มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวฉันเอาขึ้นหน่อย
เขียนมันล้มให้หน่อย เออ เอา
โอเคโอเคโอ้ยแขน
เขียนข้าว
เอาไปเอาไป เอาขึ้นไป
เดี๋ยวมันลำว่ะมันลำว่ะ
เสย เสยขึ้นไป
ลำว่ะโอ้ยแยกประสาทไม่ได้วะ
แกเอาออกไปทีเนี่ยจะฝังฉันเนี่ย
เดี๋ยว
นี่เอาไหม
ไปไกลเกิน
เดี๋ยวเอานี้ไปเอาที่มือฉันไปเอาที่มือฉันไปเอานี้ไป อ่ะวางให้ เดี๋ยวฉันเอานี้
โอเค ไม่มุมดีว่ะไม่เกี่ยว
หมุนมาแอด โอเค มาแล้วมันมาแล้ว มับเข้าให้ โอเคฉันได้ละ ได้ละเอายกขึ้นมากัน ยกขึ้นมาโอเคตักแกกดให้หน่อย มันจะหักลงไป
กดยังไงเดี๋ยว
แกเลิกลำก่อนเอามือเอาแขนลงมา
กดไงวะ
เฮ้ย
เดี๋ยว ไม่ถึง แต่ว่าแกกดดีกว่าเอา
เออ กด
ทิ้งผมเลิกรำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ริวช่วยมาหน่อยดิ
โอเคแกจับไว้แต่ฉันเอามือขวามา
แต่เดี๋ยวผมฉันจับให้ดีกว่าวะ
แปมือขึ้นมา กำ แป โอเค มาแล้ว <laughs> เดี๋ยว หยุดลำหยุดลำก่อนเอามือลงไป ปั๊บ แปสอด เข้าไปข้างใต้แปสอดเข้าไปข้างใต้ กด เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นแล้วเว้ย
อุ้ยอุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมือฉันมาแล้ว
ฉันได้แล้วตัวนึง
เดี๋ยวตัวนั้นตัวเดียว
โอเคมับ
โยนสว่านทิ้งแล้วหนึ่งตัวโอเค
ขยับมาตะลิงได้แล้วขยับมาขยับมาขยับมา
พัก ดึงไปทางนู้น
ฉันลำฉันเตรียมเปิดกล่องไอ้
ขยับมา ขยับมาขยับมาขยับมา
โอเค
โยนทิ้งไปเลย
โอเคฉันใช้สองมือ
ขยับมา
ได้ยัง
ฉันใช้สองมือ
ขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีก
ดูไม่
เห็นแล้วเอานิ้วโป้หลบ
ไงโยนทิ้ง
ลากหน่อยลากหน่อย
เอานิ้วโป้หลบ
โยนทิ้งไป
ลากหน่อยลากเออโดนละโดนละโดนละลงอีก
เออมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออสวยสวย
ลง
เออสวยไอ้ริวไอ้ริว
เออ
โอเค
ได้ยัง
เรียบร้อยเดี๋ยว
แล้วก็เปิดฝา
เดี๋ยวหยิบกล่อง
เอามือ
เดี๋ยวเราเปิด
ให้เดี๋ยวหยิบกล่องเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้
พี่เปิดเองพี่ความได้ละ
พี่ต้องหยิบการ์ดพี่ค้าง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร อ้าว
ฮะ
มันจะผ่านไปเนี่ยไอ้แบบนี้น่ะเฮ้ยเอามือทิ้งก่อนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
พักมาเอามือใส่ใครเขารีบกดจังวะ
มันกดเอง
ไม้มือเป็น
ริวมือทิ้งหน่อยดิริว
เฮ้ยมือ อะไรไงของฉันร่วงไปแล้ว
ริวมันลงมือ
ผมเองผมไหว
อุ้ย
อุ้ยนั่นไงสมหน้า
<laughs> เอาวางไว้อยู่นิ่งๆมือวาง แกเอาแขนแกหลบไปดิ
นี่ไงแม่นปะแม่นปะเห็นปะ โต๊ะหนึ่งตัว
เออเอาลงมาเฮ้ยใครทำอะไรริวทำอะไร <laughs> ริวทำอะไร
อะไร
เดี๋ยว เปลี่ยนมือเฮ้ยไอ้ครั้งฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเอามาฝั่งนี้
ไม่ตรงวะตรงปะตรงปะ
ไม่ตรงไม่ตรง
เร็วไกด์พี่หน่อยดิพี่มองไม่เห็นวะ
บอกทิศให้หน่อย
ตรง
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ดิริวมองไม่เห็นว่ะ ตรงไหนวะ
โดนปะ
ว่านะทำไมสิริไม่มีเสียงอ่าน ฉันเอาออกผิดอัน
โดนไหม
ริวเล็งให้หน่อย
โดนไหมดู
โดนแล้วไหมครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ออกยังวะ
ออกแล้วออกแล้ว
เล็งให้หน่อยเล็งให้หน่อยริว อ้าวพี่หายเลยริวเล็งให้หน่อยดิ
อุยตะลิงเอ้า
<laughs> อยู่แต่
ฉันจะ
ค้างตรงป่ะตรงนี้ตรงป่ะ
ทำอันนี้ให้
แกอยู่ไม่นิ่งอะตะลิง
มึงจะอยู่ไม่สุขอ่ะ
แกคิวผมเนี่ย
มาฉันเอามือออกอะ
ค้างตรงป่ะให้หน่อย
ปักเอามือขวาออก
มือขวาจะถือสว่านอยู่จ้า
นี่มือซ้ายเนี่ยเอาออกไป
พี่ค้างผมว่าเป็นปืนพกเถอะสามัคคีไม่ใช่ทางออกของเรา
เฮ้ยมันได้อยู่นี่
ยังพี่ว่าได้อยู่
ไม่เล็งให้หน่อยเล็งให้หน่อยเนี่ยริว
พี่อยากชนะเกมนี้มากเลยนะเว้ย
อะริวตุยเหรอ
เฮ้ยหลุดแล้วตะบักหลุดแล้วก็ตะลิงเขาคิวผมอะ
เดี๋ยว
โดนแล้วเหรอเออ
มันไม่คิวอะไรแก พักอันนี้อีกอันนึง
พี่ถามพี่ค้าง
<coughs>
พี่ค้างพี่เห็นปะ
เร็วดูให้พี่หน่อยดิเองมุมกว้างอะเห็นมากกว่า
พี่ขึ้นสูงก่อน
พักมอง
สูงอีก
ให้หน่อยมองให้หน่อย
สูงอีก สูงอีก
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
สูงอีก
ทำไมแกไม่ใช้มือนั้นนะโอเคเอานี่เออใกล้แล้วใกล้แล้วเอออีกน้อยหน่อยนึง
พี่พอก่อน ถอยหลังถอยหลัง สูงอีกนิดนึงนิดเดียว
ไม่ได้ว่ะตอนนี้
สูงอีกอีกอีกสูงอีก
อืมยากจังวะ
สูงอีก สูงอีก
โดนไหม
สูงอีก
เดี๋ยวฉันเปลี่ยนมือก่อน
เฮ้ยผ่านแล้วหลุดมือ
มือมัน
โดนปะ
ค้างเหลือนิดเดียวเองเอามือปัดก็หลุด
เปลี่ยนมือก่อนมาละ
มันเหมือนจะโดนเนี่ย
หมับเขาให้
เออมาปัดหลุดปะ ไอ้ริวหัวล้นเอาหัวล้นออกไปดิ
สปาร์คถอยหลัง
อุ้ย พักมันโดนมือฉันนี่แกเอาออกเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไม่
สวย
ออกไปไกลๆดิ
สวยออกแล้วออกแล้ว เรียบร้อย
ฝั่งเนี้ย
เรียบร้อยทิ้งไป
แค่ตัวเดียวอ่ะ
หมดแล้ว
ฝั่งไหนแกก็เอามือหมุนออกดีค้าง
เออเหลือแค่ปลายแค่นั้นนะเอานี้ไป
แกก็เหลือไว้ทำไมแกไม่ปล่อยมันหมดอ่ะ
เอานี้ อันนี้ไปกดให้หน่อย
เฮ้ย
เปิด
มาแล้วเสียงแล้วเสียงใครจิ้มเครื่องใครเอาจิ้มเครื่องมันทะลุเครื่องเลยแก
เสียงอะไร โอ้ยกูว่า
<chuckles>
แต่งตัวยังไงวะมันแต่งตัวไง
แค่ใส่กางเกงในมาตัวเดียวเอามือซ้ายออกก่อนเอามือซ้ายออกก่อนปัก
เอามือซ้ายหมุนขึ้นไปให้สุดก่อน
แล้วเตะเฉือนสว่านถึงทำไมอ่ะ
เฮ้ยของค้างล่วงไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
ค้าง
เอ้
เอาใหม่
ย
อย่าเพิ่งกดดูเนี่ยเอามือออกอาณามือ
เอ้ยเพิ่ง
มัน
ไปโดนน่ะ
กดเจ้า
กดเองเห็นปะ
อ่ะเอามือออก
ไม่ใครโดนเลยนะ
โอเค ไปอย่างเงี้ยแหละ หมับเขาให้
ตะลิงเท้าสเอลทำไมอะ
ใช้ความ ไอ้นี่ไง มาละมาละปึ๊บ ยกขึ้นมา ยกมันขึ้นมา อุ้ยติดอะไร
มาแล้วผมได้แล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ดูไว้
พักกดให้หน่อยดิ
กดอะไรเดี๋ยว
เฮ้ยไอริวทำได้สองตัวแล้วเหลือฝั่งแกแล้วเนี่ย
มันไม่กดอ่ะดิ มันไม่กดอ่ะดิ
ดูมองเล็งให้หน่อยดิ
แป๊บนึงครับสปาร์ค
เอามา
ตะลิงเอาตัวผมไป
เอาปล่อยมา ทำมือปั๊บ มือมาขึ้นไป หมับเขาให้
สปาร์คหลบผม
แล้วมือทุกคนอยู่บนหัว
นี่ตะลิงแกเล็งฉันให้ก่อน
เฮ้ยปักได้ปักได้ปักได้
ได้ปะได้ปะ
ผมมองไม่เห็นว่ะ
ได้อยู่หักไป
ปักต่ำมาปักต่ำมา
เอาลงเอาลง เอาลงเออขวาหน่อย
เออ
เออไปแล้วเองเออได้แล้ว
เออสวยสวยสวยริ้ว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 ถอยมา
โอเคสวย
ริ้วขวามา
ตะปักรวบตะปักยาปักยาตะปัก
ปักทำ
ริ้วริ้ว
ยา
ปักเลยปักง่ายกว่าปักง่ายกว่า
ถอยมา
ไปได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคสวย
สวยสวยสวยริ้วริ้วสวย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 เออสวยสวยสวย
ออกแล้วออกแล้วเร็วออกแล้ว เออ
เปิดฝาคนหนึ่งดิเดี๋ยว
ทีนี้ ไป
รอหยิบแมนนวล
โอเคเอาขวาออกเอาขวาออก
โอเคโอเคโอเคเฮ้ย
เฮ้ยแกไปเขี่ย
พี่ลิง
เอ้ยอะไรอะ
โดนแกไปเขี่ยฝาโดนโอ้โหแกไปเขี่ยฝาโดน
ไม่โดนอีกแล้ว กูว่าแม่งสามัคคีไม่ทางออกละทีมไม่ได้เรื่อง
เอ้าสว่างง
ริวอะไรทำอะไรเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเขี่ยกลับไปให้
เอ๊ะ
ตกเลยทีนี้ของพี่ตกไปแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ได้ละมันได้ละ
แต่ว่าผมไหวผมเอง
เฮ้ยสลิงมันจะตกว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ เอาแกเอาของฉันไป
ไม่ได้โอ้ยฉันลำ
แกรับเอาของฉัน แกรับเอาของฉันไปแต่ฉันหยิบของแกให้
เดี๋ยวมันไม่ถนัดสลิง
เดี๋ยว <laughs> มือมันอ่อนเอาไว้ขนาดนั้นเอาไป
วางแกวางลงไปอย่าวางแรงนะ ต้องระเบิดนะ
เดี๋ยวฉันหยิบของแก เอื้อมไปหยิบของแก
ได้แล้วตัวหนึ่ง
เกลียดกางเกงในมันวะ
เดี๋ยว เอื้อมไปหยิบอะไรนะ
หมุนโอเคสวยมาบไปโดนช่างมันเถอะอันนั้นอะไป
ได้สลิงนี่ แบบถือแบบกลับด้านได้เลยนะ
เฮ้ยค้างไข่ได้แล้วเหรอ
นี่จีเนียส
เอาเรื่องจัด
ขายได้แล้วตัวหนึ่ง
พี่ลิงบางแขนอะมองเล็งให้หน่อย
แก ประคองให้
แป๊บ
มา
น้ำค้างได้สองตัวแล้ว
ดันเข้ามา
สองตัวแล้วผมโคตรเดอะแบกอะพูดเลยทีมไม่มีผมนะ
ดันเข้ามาดันไปซ้ายหน่อยไปทางซ้าย
ไอ้นี่ยังลำอยู่
เข้าไปหาตัวแก เออนี่สวยสวยยกหน่อยยกนิดนึงยกนิดนึง
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ยกนิดนึงเออดันเข้าไป
ตรงไหน
เอาตะลิงเอาสว่านไป
จัดการเอง
มองไม่เห็นว่ะ
อยู่จะรั่วกับทีมว่ะ
เฮ้ยโดน
ไปเอาอันนู้นไปเอานู้นเดี๋ยวฝั่งนี้ฉันจัดการเองเอ้ยได้แล้วได้แล้วโอเค
เฮ้ยต่อไปแล้ว
แล้ว
สวยสวยสวย
ต่อไปแล้วเอาไว้ค้าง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 ไว้
ฝั่งนู้นได้ยัง ฝั่งนู้นได้ยัง
ฝั่งนู้นยังไอริวมันยังลำอยู่เลย
เอาปักทำปักทำเดี๋ยวเอามือออกไป
ฉันเองเดี๋ยวฉันเองดู
เดี๋ยวได้แล้วสปักต่ำมาหน่อย
มันติดเร็วอ่ะ
ต่ำมาต่ำมาต่ำมาเออสวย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 
ได้แล้ว
ไอเปิดฝากล่องเอาดีๆให้ริวเปิดดีกว่า
เดี๋ยวฉันเอาออกเดี๋ยวฉันเอาออกเดี๋ยวฉันเอาออก
เดี๋ยวผมเปิดให้
ดิวเปิดดิดิวเปิดเหรอ
ผมเปิดเป็นผมเปิดเป็น
ให้ริวเปิดเป็นให้ริวเปิดเป็นให้ริวเปิดเป็นให้ริวเปิดดีกว่า
นี่เรายกขึ้นยกขึ้นฉันยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
ยกอีกยกสูงอีกสูงสูงเลยอะยกสูงเลยเบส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 
โอเค
พี่ยิงต้องโยนออกนะพี่ต้องโยนถอยหลังไปถอยหลังไป
โอเค ปักเอาตัวออกไปเอาตัว
แต่ปักยกมือซ้ายขึ้น
เอาตัวออกไปไหนแล้ว
เฮ้ยอย่าเอาแขนบังสิ
เฮ้ยจะไปเขี่ยโดนเลยนะ
พี่ครั้งพี่จะหยิบแมนนวลไหมหรือให้ผมหยิบให้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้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 
มันนวดเหรอ
หยิบออกไหม เนี่ยฉากเสี่ยงตายคือการหยิบแมนนวล
เอาแมนนวลออกมา
เนี่ยไอ้ยากนี่คือไอ้แมนนวลนี่แหละ
หยิบให้มา เดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้
A2 B2 C1 A2
ริวหยิบได้ไหม เอ้ยริวเบาๆยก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 
หลบหลบหลบพี่ค้างเอามือออกพี่ค้างเอามือออก
เออเอาวางไว้ข้างเอาวางข้าง
ริววางหน้าพี่วางหน้าพี่วางหน้าพี่วางนี่วางวางวางเลีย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 
A2
เอา
เดี๋ยวฉันจัดการเองดูดิ
เอาเลียเดี๋ยว
A อะไร A2
พี่ค้างขอสี
A2 B2
เอ้ยเดี๋ยวมือมัน
สีนะ
เอาแค่สองตัวก่อน
สีนะ สี
A2
A2
แล้วมันชี้นิ้วมันชี้นิ้วยังไงอ่ะ
A2
มือมันไม่นิ่งว่ะเดี๋ยว
สีแดง
เออ
ไอ้พวก
สีแดงใช่ไหม
ใช้นิ้ว
ไอ้ X X C Y
ใช้นิ้วชี้ไงอะริว
X C อะไรพวกนั้นอะ
ไม่แกต้องกำมือนิ้วอื่นนะ
แป๊บนึงจะไป
A2 อ่ะเอานิ้วโป้แล้วกัน
พี่ดิง
A2 A2 เออนิ้วโป้งอะเออที่มัน
หยอด
พี่ดิง
คุมง่าย
โอ้ย
พี่ค้างพี่ดิงเขาหาอยู่ขอสีหน่อยผมจะ
ตกใจไปเลยบ้า
ถอดให้
ๆเดี๋ยวสีเดี๋ยวพี่ดูให้
โอเค A2 นะเดี๋ยวฉันจะดันไปข้างหน้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะริว
อุ้ยอันนี้ยากว่ะ
หาไม่เจอ
เอาสีแดงออกทั้งหมดริวสีแดงออกทั้งหมด
เดี๋ยว
Red Y
เอาอย่างอื่นก่อนอย่างอื่นก่อน
เอาสีแดงออก
ขอทำใจแป๊บ
อ่ะตะลิงเอาฟิวออกก็ได้ฟิวเอา
ฟิล
CD ออก
C
CD ออก
C กับ D นะ
C ก็ดีใช่ใช่ใช่
D กับ D โอเคเอานิ้วมา แฮก
ริวต่ำนิดนึง เคลียร์
โอเคไป
สวยริวสีแดงอีกอันนึง
เฮ้ย59 วิ C
ระวังโดนสีน้ำเงิน
C กับ D
ใช่ใช่สีก็ดี ปัดคู่เลยได้ปะ
ป๊าบ
สวยสวยพอริวตะลิงยกขึ้น
เอาว่า เอาเรื่อง A2
ริวปัดริวปัด
A2 เดี๋ยวฉัน
ไม่ไปมันแข็งมันแข็งมันแข็ง
จัดการ A ไป2
A2
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอเคโอเค
เลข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 
อุ้ย
วางวางวาง อะไรอ่ะ
พี่ดิงปิดอัน
อ้าตะลิงไปเกิดตะลิง
มายกแขนก่อน
ซ้ายออกไป เออล้างมือซ้ายออกไป
เฮ้ยติดเต่าแก
อย่าเอามา ฮึบมับเขาให้อุ้ยอย่างเอาเรื่อง
เฮ้ยสะพานบิน สะพานบินสะพานบิน
มาแล้ว มาแล้วเอานิ้วชี้ไม่ถึง มาแล้ว สวย ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา เออปักกดดิกดดิ
กดอะไรอ่ะ
กดปุ่มอุ้ย ได้แล้วได้แล้วไม่ต้องละ
เฮ้ยแกกดได้แล้วน่ะเมื่อกี้
บอกเลยว่าตานี้ฉันแบกจัด
จริงป่ะ
จริง
จ้า
โอเค
ไม่อยากจะเชื่อ
ออกไป เอาฝั่งนี้มา ทำให้ดูเนี่ย
เออแกทำดิ ผมก็ริวไม่น่าไหวแล้วว่ะสว่านแม่ง
เอามือออกดิ
สว่านไม่รักดี
โอเคได้อยู่
ริวริวพี่ว่าไม่ไหวว่ะตอนเนี้ยเดี๋ยวให้ตะลิงแบกว่ะเดี๋ยวพี่เอามือขวาเก็บเอามือซ้ายเล่น
ได้ละได้ละ ได้ละโดนยังโดนยังดูดิ
ขโมยได้ปะ
ไม่โดนเดินหน้าหน่อย ตามมาตามมาตามมา ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ขวาหน่อย อุ้ยยกขึ้นนิดนึงหลุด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  เอ้าไอ้ริวปัดสว่านทิ้งทำไม
แกจับ แกจับใส่ดิแกจับใส่ดิ
ริวแกล้งเล่นอยู่
ฮะ
แกจับใส่
จับ <laughs> น่าเกลียดนะ ริวริวเดี๋ยวพี่ช่วยเองว่ะปึ๊บ
ได้แล้วผมปล่อยไว้ตรงกลาง
ยกนิ้ว ยกนิ้วยกนิ้ว
นี่ไงฉันได้ละฉันได้ละ
แล้วมึงไปทางกันตรงนั้น
ยกขึ้นตะลิงยกขึ้น
ได้ละเอาขึ้นอยู่เอาขึ้นอยู่
ตะลิงยกเอ้ยเดี๋ยวพี่เอามือพี่ทิ้งอ่ะ ยกยกอีก อุ้ย
ได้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 อยู่
ก้มลงก้มลงอ่ะตามมาตามมา
เฮ้ยมันไม่เชื่อง มาละ ใกล้เข้ามาละหักลงไป เอาขึ้นนิดนึง
เออ ยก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 เออถอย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 
เออ
แต่บ้านก็มือออกนะแต่บ้าน
กดต่ำกว่านี้ไม่ได้หรอ
คุณแลบ เดี๋ยวแกทำท่าเลย
เอ้ยตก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  เฮ้ยสว่านช้า
เริ่มใหม่เหอะไม่มีหวังแล้ววะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อย่าตัวเดียว
ได้ได้
ตัวผมเป็นอะไร
ลงอีกฮะไอ้ริวลงเออ
ตัวผมเป็นอะไรวะ
อย่าเริ่มใหม่นะถอดไปสองตัวนะ
ปวดหัวเลยเว้ย
หรือว่าเป็นเพราะเมาส์เราไม่ดีวะ
เออเมามันไม่ได้ เอาแขนนี้ออกไปดิเก๊กอะ <coughs> มา ตั้งสติให้ดี ตอนนี้แหละ พี่เวน จะรั่ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่ถนัดอ่ะ
<chuckles>
มาจังหวะนี้สวยๆเลย ตะลิงมือแกเกะกะหาย
นี่ฉันได้แล้วฉันได้แล้ว ขึ้นอีกหน่อยขึ้นอีกหน่อยแล้วงง ขึ้นแล้วงง เห็นเมื่อกี้มันเกือบขิดไอ้เวรเลย
ริวทำอะไรอ่ะริว
โดนอะไรยังไม่รู้ตัวเลยอยู่ก็ดิ้นไปเลยอะ
<laughs> เฮ้ย จะรั่ว
ไหนตอนนี้เอามือหลบดิเอามือหลบดิ
<laughs> โอเคโอเค
หลบไป
อ่ะเอามือหลบละ อันยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย
เออ
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยริวมันไขออกสองอันว่ะ
เฮ้ยสวยสวย
โอ้จะจัด
หัน
เราเปิดได้แล้วนี่
มามามาเดี๋ยวฉันเปิดเองเปิดเอง
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ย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 
ดีๆนะดีๆนะไม่อยากแพ้นะน้องใจดีนะ
ยกขึ้น
เดี๋ยวผมยกมือหลบให้
อ๋อ เฮ้ยมันหนัก
ค่อยๆเบรกเอ้ยไอ้
ยก
มันหนัก
ตะปักเอามือ
พี่ยกไม่ตรงกลางอ่ะพี่ยกไม่ตรงกลาง
ปักเอามือ เออสวยสวยสวยผมหลบให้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 หลบให้หลบให้
แขนแกออกไป ซ้อน <chuckles> ซ้อนขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ยมันจะทิ่มมันจะทิ่มเฮ้ยอะไร
จับมาจับมา เฮ้ย โอ้ย
อะไรอ่ะ กดโดนใครมันกดโดนสายน้ำเงินอ่ะ
ริวดิ
สลิงเขาฝากลับมากระแทกมือผมอ่ะ เขาไม่ออกไปให้สุดอ่ะ
มันจะรอดไหมเนี่ย
เขาเอากลับมา ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกมว่าอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้
ติดน้ำค้างอะสิไม่ยอมเบี้ยวตัวหลบอะดิ
ย มัน กำลังจะเอื้อมมือหลบให้อ่ะ
ปวดหัว
บอกแล้วไม่สบายอย่าหาเล่นเกมนี้เด้อ
เออไม่เมื่อกี้ขำเกือบตาย
ขำตายนะ
<coughs> โอเคฉันวางมือซ้ายไว้
เอามาเอามาเราตั้งใจเล่นเนี่ย เราแบบคมๆเลยตอนนี้แบบคมๆเลย
ปืดออกมา หมับเขาให้ไง ได้แล้ว ได้แล้ว
หลุดหนึ่งตัวละ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หมอนั่นมันเรียนรู้ไวจัด
ลิงเงียบไหม เดี๋ยวจับไปให้
ได้แล้วมา
เอาสว่านผมไม่หมุนด้วยว่ะ
ก้มลงไปก้มลงไป ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยหายแล้ว
ยังกด
ได้แล้ว
ยังกด ไม่ได้อะติดตอน
มาว่ะอันนี้แบกบอกเลย
ไปช่วยหน่อยดิ
ไอ้ตะปักที่มือผม
โอเคเดี๋ยวฉันฝั่งโน้นเดี๋ยวฝั่งโน้นฉันจัดการเอง
ริวเล็งให้พี่หน่อยริวริวเล็งให้พี่หน่อยเฮ้ยเอาแขนสปักเล็งให้หน่อย
ฝั่งโน้นฉันจัดการเอง <chuckles> ริวหัวออก
<laughs> เฮ้ยพี่ว่าพี่ของเร็วง่ายกว่าว่ะเออเร็วไม่เชื่อง
มาแล้ว ไป เออ ไปเดี๋ยวฉันไข
ตะปัก
ริวเล็ง
ฝั่งนี้
อยู่เฉยตะปักกำลงมาถอยหลังไปหาตัวเอง
ให้หน่อยเล็งให้หน่อย
ถอยหลังไปหาตัวเองลอยนิดนึง
<chuckles> เอาแขนลบ
ถอยหลังไป
เอาแขนลบ
ถอยหลังไป
แค่ไหนแค่ไหน
ถอยไป
แขน
ถอยไปหาตัวเอง
แค่นี้เหรอหลบไปแล้วหลบไปแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันติดแค่นี้อ่ะริว
แค่ส่งต่อผมดีกว่าได้แป๊บเกียร์ถือไว้งั้นนะ
มาแล้ว
โอเคโอเค
สวยนี่แหละสวยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตรงปะเห็นมือตรงปะ
เออจับไว้จับ
ตรงนั้น
หมุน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 ให้มันถูกทางหมุน
ได้ละได้ละมันจะได้ละ
ไม่ได้
ไม่โดนเหรอไม่โดน
เอางี้เดี๋ยวผมจับข้างบนแล้วตะปักกดให้ผมดีกว่า
เออเออจับข้างบนมาดิ
เอาไปที่
ได้ อันนี้ได้แล้ว
กูลำอยู่เลยพี่ขอโทษ
รับหน่อย ก็ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอเล็งใหม่ดิ
ไอ้สปะไอ้ตะลิงผมว่า
นี่ฉันจะได้แล้วโอ้ยแกอย่าเอามาเบ้
ตรงป่ะดิวตรงป่ะ ตรงป่ะดิว
โดนดิโดนไหมโดนดิ
ดิวเล็งให้หน่อย
สปักลอยนิดนึง ไปหาทางนิดนึง
ตะลิงผมเองดีกว่า
ทำไหม
เอออ่ะแกเอา
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนไปทีนึงนะ
นี่เดี๋ยวฉันเอง ฝั่งนี้ฉันได้
นิดเดียว ลอยนิดนึงลอยนิดนึง ไปหาพี่ตังลอยแล้วไปหาพี่ตัง
ลอยเหรอ
โดนยัง
นิดเดียว
ตะลิงให้หน่อย
ปักลอย
ยกขึ้นนิดนึงยกขึ้นนิดนึง
ปักลอย
เออยกหน่อยยกหน่อย
ลอย ลอยปักลอย
ยกหน่อยเออเอาลงเอาลง
ลอยขึ้นอยู่ปัก
ไม่โดน
ไม่ได้ กลับมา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 
ไม่ได้เรื่องเลยดู
กลับมา
มุมอะไรวะมุมมันจับยากอะ
โอ้ยอ๋อ
นี่ฉันได้ฉันได้ฉันได้เดี๋ยว
แล้วจับแล้ว
ได้ฉันได้ฉันได้
มา
เพราะว่ามุมผมได้กว่าเว้ย
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนมือดิวเดี๋ยวพี่เปลี่ยน
โอเคโอเคเดี๋ยวเราออก เอามือออก
เอาลำเลยทีนี้เอา เอา
อุ้ยทิมผมเอ้า
แต่ว่าผมไม่ได้
อีกแล้ว ดูดิคนแบกมันแค่ร่วงเสมอเอา
เฮ้ยลำ
ปักทำอะไรวะ
อีกเอา
เดี๋ยวแล้วสวัสด
เอา
ผมอยู่เฉยผมก็โดนแทงอ่ะ
ริวตุยกัน
เริ่มใหม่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 
เฮ้ยมันจะได้แล้วเนี่ย
จะได้อะไรล่ะแก
อ้าวดิวตุยเหรอ
ทิมฉันน่ะแต่
ใครที่
แกลำแกอย่าห้ามลำดิห้ามลำ ถ้าลำจะทิมเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยลาลิงผมได้แล้ว
เฮ้ยฉันไม่ได้ถือสว่านเมื่อกี้ฉันจะจิ้มเพื่อนได้ไง
เออสวยสวย
พี่เดี๋ยวก่อน
ไอ้เนี่ย
โอเค
ตะลิงปะเนี่ย
ลาลิงไปวางสว่านไปตรงสว่าน
แกนี่อะไรของแกเนี่ยโอ้
ลี
เฮ้ยจะโยนทิ้ง โยนทิ้ง ทำไม
ตะลิงโยนจัด
คือจะตายคือจะตาย
โอ้ย จะเป็นลม เฮ้ยค้าง
เอาแล้วปัดสว่านทิ้งทำไมอ่ะ
อ่ะได้
ไม่นะปัดสว่านทิ้งแล้ว
ปั๊บนี่ไง ตีดีจัด
พวกแกเลิกโยนกันสักทีดิ ต้องประมาณนี้มุมทะแยง
ได้ฉันได้แล้ว
นี่สวยๆเลย
นี่ไง โคตรคนแบก สวย เอามือวางอะ
สวย ออกแล้วออกแล้วหนึ่ง
เนี่ยหาฝั่งนี้ด้วยผมจับฉลากไม่ได้
ได้
ใช่ฉันได้
ที่กูรับอีกแล้ว
<laughs> ปักอย่าลำที่เดี๋ยวมือไม้มันก็มาโดน
ไม่เดี๋ยวเราฝั่งขวาอยู่
นี่ฉันมาละฉันมาละ
เอาดิเอาดิ
ตอนนี้ผมลำอ่ะ
อ่ะมาฉันเลี้ยวโค้ง
เอ้ยไอ้ริว
<laughs> เอาเลี้ยวไปแล้ว เลี้ยวไปแล้ว
ริวเขาไม่หลุดนี่
ฉันได้ฉันได้
เลย
ฉันได้
อลิงตะลิงไปจะแทงตาฉันอยู่แล้ว
ได้ผมได้แล้วผมได้แล้ว
รักอยู่เฉยๆแต่รักอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งใช้มือ
ของได้แล้วผมได้แล้วโอเคได้แล้ว
เฮ้ยเลี้ยวได้เลี้ยวได้ด้วยโอเคสวย
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วแต่รักอยู่แล้วหนึ่งแล้ว
หาได้ละ
อ่ะ
สวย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 เปิดฝาเปิด
มันจะ
ไหน
ฝา
มาเปิดให้มา
ฉันทิ้งฉันทิ้งแล้ว
ปัดทิ้งให้หมด
โอเคสวย อ่ะใครเปิด เลี้ยวเปิด
เร็วเร็วเปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเก่ง
ต้องจับตรงกลาง เดี๋ยวยกขึ้นตรงๆ
เบส
หุบมือลงทุกคนเลย
ตรงบ้าอะไรเบ้วะทกี้
เดี๋ยวพี่ยกมือที่นี่ฮะ
โอเคเดี๋ยวซ้อนเอ้ยสวย ดูดิ
สวย แมนนวลมา
A1
ไปไป
A1 B1 C2 D2 E1
เร็ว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 ดิวจับกระดาษให้หน่อยดิเร็วเอาเหมือนเมื่อกี้เลยจับกระดาษมาวางหน้าพี่เบาๆนะเบาๆนะ
1 1 2 2 1 โอเค ใครจะ
เอากระดาษวางหน้าพี่เหมือนเมื่อกี้
ใครจะสับสวิตช์เดี๋ยวฉันสับสวิตช์เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกลำ
เฮ้ยเหลือ2 นาทีเฮ้ย
ค่อยค่อยค่อยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอาเร็วเลีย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 โอเคโอเคยกยกยก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ยกแขนออกไปพี่มองไม่เห็น
เด็กเทรนเก่าด้วย
สีได้พี่ข้างขอสีก่อนผมได้ปลดให้
A1 B1
A1
ตะลิง A1 B1 ริวตัดสีน้ำเงินทั้งหมด
สี
ไอริวไอริวไอริวริวนี่ดีกว่ามือฉันไม่นิ่ง
โคตรยากเลยว่ะ
A1 A1 อุ้ยเฮ้ยอะไร
ดิวตัดสีน้ำเงินไปหนึ่งเซต
ถูกแล้วถูกแล้วสีน้ำเงินทั้งหมด
เอามือขึ้น
A1 B1
<laughs>
C2 D2 E1 ริวสีน้ำเงินไม่ใช่สีแดงไอ้น้อง
A1
ไม่เล็งสีน้ำเงินอยู่
อ๋อโอเค
เนี่ยนิ้วสีน้ำเงินมันตัดไม่ขาด
เอาตะลิงเล่นอันนี้ก่อนก็ได้
ฮะ
หมุนไปที่เลข5
หมุนไปที่เลข5
อ่า
เลข5คือตรงไหน
set knob ไปที่เลข5 set knob อะ
เอาด้านแหลมใช่ไหม
เอาฟิลก่อนไหมนะเอาฟิลก่อนไหม
โอเค
ไม่เลย
เดี๋ยว
ใช้เองใช้เองตะลิงใช้
ลิง
โอเค
ลิง
เอง
โอเคโอเคเอาออก
มือไป
ฟิล
ของฉันไกล
เฮ้ยฟิลออกหมดเลยง่ายเลย
ไว้ที่5ใช่ไหม
ฟิล A B C D เอ้ยอย่างนั้นแหละ5นะเลข5 นะเอาให้หยุดเลข5นะ
ใครโดนอะไร
อ่า
สวยเฮ้ยเก่งจัดเลย
สวย ยกมือขึ้นยกมือขึ้นโอเค
มา
ปักแต่ปักเอามือไปไกลแต่ปัก
A อะไรนะ
A B C D A
A1
เออ ดึงกลับ
B C D A B C D เอาออก ฟิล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 ก่อน
A B A B C D เอาออก
อย่างนั้นแหละเอาถูกแล้ว ฟิลนะฟิลนะ
เส้นเดียว
A B C D ออกหมดเลย ตะปักกดไหมตะปักกดปุ่มไหม
ลง กลุ่มไหน
ไอ้ข้างๆแก76
โอเคฟิลไอ้นี่ไอ้สายตัดเรียบร้อยอ้าว
เฮ้ย
อ้า
อะไร
ไม่